แต่ถ้าสมมติว่าเครื่อง 2005 คันนี้ ตัวนี้เป็นตัว Z เหมือนกัน ปี 2013 ตัว Z นะครับ เป็นรถตีเทิร์นผมเอง ผมขาย 395 ส่วนลด 20,000 เหลือ 375 ลองดูนะครับ เดี๋ยวให้ส่วนลดด้วย แล้วไมล์พี่ดูนะ ปี 2012 ไมล์ผมวิ่งแค่138,000อะ รถผมไมล์แท้ ไมล์แท้ถือว่าน้อย โชว์เลยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าแบบคุณทิม มันเป็นไปได้เหรอ ตัวนี้เป็นตัวมีจอมีกล้องนะครับ เป็นตัว Z แล้วนะครับ เป็นตัว Z แล้ว ผมอยากให้พี่ดูอย่างนี้ ดูผ้ากันเนาะ ไอ้ผ้านี้เปลี่ยน ผ้านี้เปลี่ยนนะครับได้ฟองน้ำแน่เดี๋ยวดูพวงมาลัยกันดีกว่าปะ พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยนะครับ ดูคอนโซลนะครับ ดูคอนโซล ไมล์วิ่ง130,000นะ แล้วก็มีใบแขวนเข้าศูนย์ด้วยนะครับ มีใบแขวนเข้าศูนย์ด้วยนะครับนะ รถผมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันแล้วมีจอมีกล้องนะครับ ถ้าพี่เป็นส่วนลดเหลือแค่ 375,000 บาท ดูห้องเครื่องเดียวมา ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด
พี่ครับ
พี่ดูหัวน็อตนะฮะสวยเลย หัวน็อตสวยเลยนะครับ หัวน็อตสวยเลย ได้ยางมิชลินด้วยนะ ยางมิชลินนะฮะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนยางมิชลินเลยนะฮะ นี่ น็อตสวยนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม เป็นเครื่อง VGS เนาะถ้าสี่ประตูเขามี 2 ตัวเนาะมีเครื่อง DDI กับไอ้ VGS นะครับ อันนี้เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ สวยเลยหมุดเดิมนะครับ หมุดเดิม นะครับ ลองดูนะ ถ้าเป็นส่วนลดเหลือ 375 เครื่อง 2005 VGS นะครับ